และตอนนี้ ถึงเวลาที่ต้องเปิดแพ็คเนมากันแล้ว มาลุ้นกันว่าแพ็คเนมาจะคุ้มหรือจะเค็ม
Baby, probably in a fast car, riding with the cap off, pull off with a bad bar. Thinking the guy here capping, I am not these rappers, you gon' have to cap your ass off.
เดี๋ยวแพ็คเนมากว่าจะมานะเฉยนี่เรามาลุ้นเปิดแพ็คเนมากันครับผมโอ้แพ็คเนมาเนี่ยกว่ามันจะออกนะแม่งมันก็มีข่าวอยู่หลายอาทิตย์เหมือนกันนะมาพร้อมกับไคเวตกับริวัลโดนะครับผมเป็นว่าเราไปเล่นกันก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเปิดไป มาหลังจากที่เราไปฟาร์มกันเมื่อกี้ไปฟาร์มเชี่ยอะไรวะบอกไปเล่นดิ เอาเป็นว่าเราจะไม่รีบร้อนนี่ไงเปิดด้วยความเร็วแสง โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้ว่าจะไม่รีบเปิด
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เอ้ยใครวะเนี่ย โอ้เป็นเปปโป้โอ้แบ็คมันโคตรเกลือเดี๋ยวไปเล่นต่ออีกนัดหนึ่งก่อน <laughs> มาหลังจากที่เราไปเล่นกันนะผมควรเก็บทองหมดเลยปะพี่ลองสุ่มเนมา6 ครั้งริวัลโด1 ครั้งดูครับจัดไปเก็บมา100ทอง คุณแน่เนมาเดี๋ยวก่อนจะเปิดผมว่ามันต้องเปลี่ยนเป็นชุดบาซ่าว่ะมันไม่มีเหตุผลหรอกแต่มันต้องลองดูของแบบเนี้ย FC บาร์เซโลนาปารีสเฮ้ยแต่ชุดนี้มันของมันใส่ชุดบาซ่าอยู่ไง นี่ไงมันใส่ชุดบาซ่าอยู่ สุ่มเนมา6 ครั้งใช่ปะ ต้องเลื่อนปะเลื่อนดิ1
สอง สองแล้วสามครั้ง รอบที่สี่ รอบที่ห้า รอบที่หก เนมา95
ริวัลโด1 ครั้ง 3 2 1 Let's go จังหวะนี้ โอ้โหไปไหนเนี่ย ผมหมดไปกี่ทองแล้ววะ300แล้วนะครับ300แล้ว จบครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย ไปเล่นกันต่อครับ <laughs> เอาละแล้วก็มากันทองที่400แล้วนะเหี้ยหมดทองหมดหรือเปล่าวะเนี่ยไม่เจอเลยผมรับหมดเลยดีเปล่าวะรับหมดเลยแล้วกันนะ
เนี่ยมาหาทอง ก็มีอาภัพจังเลยว่าทอง ถือว่าเยอะอยู่ ถือว่าเยอะอยู่ ถือว่าเยอะอยู่ทองถือว่าเยอะอยู่ครับ
โอ้หมดแล้ว12รอบครับได้เปิด12รอบแน่อ่ะทองที่นี่จะเป็นทองที่400กดเนมา9รอบอ่านข้อมูล1รอบที่9ใช่ปะรอบที่9อ่านข้อมูลใช่ปะ จัดไป1แล้วก็ดอกนะ
2รอนะ3 ออก 4ออก 5ออก 6ออก 7ออก4หมดได้โอเค8ออก
รอบที่9อ่านข้อมูล
มา เฮ้ย นี่มันอายุ22ปีเองเหรอวะ เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยในการ์ดตัวเนี้ยที่ผมคิดว่ามันก็ปี2015ใช่ไหมพอเข้าใจได้ ได้แชมป์ปี2015มันก็พอจะได้อยู่ ครับนี่มา เดี๋ยวผม กดตีมอ
มา3 2 1ปุ๊บ ไม่ออกโอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันวะ โอ้โหไม่มีสังกัดด้วย เอ้ยไอ้เช่นนี้มันน่าคุ้นๆว่ะอิมโบโลกองหน้าทองที่400ครับจบไปอีกหนึ่งครับ ไปเราไปเล่นกันต่อ <laughs> มันจะผิดหวังยังไงอีกแล้วไม่รู้ว่ะ มันแพ็คที่อะไรแล้ววะที่5ใช่ปะ เหี้ยมันจะผิดหวังแล้วว่ะนี่ไงเปิดแบบ นี่ไงเปิดว้า <laughs> โอ้จะเปิดแบบไม่ทันได้ตั้งตัวไอ้โอ้ตัวซ้ำครับ ผมว่า เก็บไว้เปิดพรุ่งนี้ดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันมีอยู่800ไงแล้วพรุ่งนี้เรามาแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเก็บอีก200ทองไงแล้วก็รวดเดียวไปเลยไงเก็บไว้พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ โอเคถึงเวลาที่เราจะต้องไปเปิดเนมากันแล้วสินะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนผมมีเทคนิคของผมบางอย่างผมให้ทีมนี้มันมีตำแหน่งไม่ใช่ดิอุ้ยพูดผิด <laughs> ผมให้ทีมนี้มันมีตำแหน่งว่างนะครับผมเพื่อจะผมเนี่ยจะใส่เนมาไปเมื่อกี้มีคนบอกผมมาว่ากดเนมา3ครั้งกดริวัลโด1ครั้งกดเนมา1ครั้งแล้วกดปุ่มค้าง3วิตัดไปเนมา3ครั้งใช่ไหมครั้งที่1
2 3
และต่อด้วยริวัลโด1ครั้ง1กลับมาที่เนมาอีก1ครั้ง1กดเปิดและกดค้าง3วิ3 2 1ลุย
แช่
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่เฮงเหมือนคนอื่นวะ
Bye, have a great time.
โอ้นี่มันโอ้อะไรครับเนี่ยแต่บาซ่ามันมานะ แต่บาซ่ามันมาโอ้เป็นยันนี่อีกแล้วเหี้ยทำไมมันโอ้ยกูหมดคำพูดโอ้ยเจ็บใจ ไปงั้นเราไปเล่นอีเวนต์กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันใหม่ไป let's go เราต้องทำเหมือนว่าเราเพิ่งเข้าเกมมาครับ กดเดมา10 ครั้งอ่านข้อมูล2 ครั้งกดค้าง5 วิได้กดได้มา10 ครั้ง เริ่ม ยัง
2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ยต้องอ่านข้อมูลเลยปะไปอ่านข้อมูลกด11 ครั้งมันจะเป็นอะไรวะ กด11 ครั้งมันจะเป็นอะไรวะ นี่เล่นลงไม้สุดเลย เล่นลงไม้ ไป นี่ไงมันใส่เบอร์11มันก็ต้อง11 ครั้ง เล่นลงไม้สุด เล่นลงไม้สุด มามาต้องจุบมันไปเนี่ยต้องจุบมันออกเนี่ยกดค้าง5 วิกดตรงนี้ค้าง1 2 3 4 5
ตรงนี้ค้าง1 2 3 4 5เนมา โอ้โหอะไรวันนี้ นี่กูหมดไปเท่าไหร่แล้ววะ โอ้โหใครวะ ตัวที่ได้เมื่อวานนี่วะ ตัวเมื่อวานผมลบไปด้วยไง โอ้โหอะไรวะ ทำไมมันโคตรเกลือเลยวะมันโคตรเกลือเลยกดสุ่มหลอก19 ครั้งครับ9 ครั้งเลย ออกมาออกมาออกมานี่เราเพิ่งเข้าเกมมาคุณอามิเราเพิ่งเข้าเกมมานะให้เราหน่อยได้ไหม 1
2 3 4 5 6 7เทียบว่าพลาดที่หมายเลยวะ8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8
และ19ค้าง5 วิ ตัดไป1 2 3ไป มาเฮ้ยค้างว่ะ ค้างเพราะเน็ตกูนี่หว่าไอ้เหี้ย มันค้างเพราะเน็ตผมครับ โอ้ sorry much โอ้ต้องท่องอปฏิเทเทนาโอ้โหเอาจริงอะ นี่ต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ เนมา3ลิเวอร์โด1เนมาอีก1 1
2 3โรโดหนึ่งครั้ง หนึ่ง มาหนึ่งครั้ง
5 4 3 2 1 let's go โอ้ กระจกแตกดังเพลงเลยอะ โอ้ยตามมาลาซ่า นี่ไงกดแบบที่เบอร์กดแบบที่เบอร์ กดแบบที่เบอร์ต้องมา มาไหมล่ะมึงไอ้เหี้ย เรียบร้อยครับก็นั่นเลยครับผมไปเรียกคนก่อนดีกว่า เอาล่ะ หลังจากเล่นกับคนดูนะ มาเราต้องเปิดเนมาให้ได้นะกดตรงนี้ ตรงนี้ 1 2 3 อิเล็กไฟโอ้โห อิเล็กไฟ <laughs> โอ้ลาฟาซิวา หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่ได้กินยังไม่ได้กินเลยตอนนี้ อ๋อเพลงนี้ต้องมาแล้วเหมือนกัน เราต้องสุดท้ายครับ เค็มไม่เค็มผมว่าเค็ม เพลงนี้มา หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน ไอ้สัตว์โอ้จัสติน จบไปครับผมแพ็กเนมาไม่ออกนะครับ ไคเวิร์ดก็ไม่ออกพี่วอลโดก็ไม่ออก ระหวังเนมาทำไมวะ ก็กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าแล้วก็ เจอกันใน YouTube สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันบ๊ายบาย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 